รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมยุคนวิเศษสังกับรายการทุบประเด็นผ่านทางช่อง Bright TV ดิจิตอลหมายเลข 20 ประจำวันอังคารที่ 29 พฤษภาคม 2561 นะครับวันนี้มากันที่เรื่องราวความเชื่อหลังจากสักประมาณ 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในเพจ Facebook ได้มีการเผยแพร่ร่างทรงที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็อวดอ้างนะครับว่าตนเองนั้นสามารถเข้าทรงเป็นองค์จตุคามรามเทพหรือสดสดร้อนๆเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับในโลกโซเชียลมีเดียได้มีการแฉคลิปของร่างทรงคนนี้อวดอ้างถึงขนาดที่ว่า เป็นร่างทรงของบูรพมหากษัตริย์เจ้าในอดีตหนึ่งในนั้นก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกันเลยทีเดียว จนถึงณขณะนี้ก็มีกระแสเรื่องของความเชื่อแบ่งออกเป็นสองส่วนด้านหนึ่งบอกว่าเป็นการแหกตาลวงโลกแต่ด้านหนึ่งก็บอกว่าเธออาจจะมีวิชาอาคมของจริงก็เป็นไปได้ ผู้หญิงคนนี้อยู่ในวัย 49 ปีนะครับชื่อจริงของเธอก็คือนางสาวแสงสุริยเทพพระมหาสุริยะอายุ 49 ปีตอนนี้ก็ถูกขนานนามไปหลายรูปแบบนะครับโดยเฉพาะพฤติกรรมในการเข้าทรงที่มักจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook จนหลายคนตั้งชื่อให้เธอว่าเป็นร่างทรง 4G ครับคุณผู้ชมครับอย่างไรก็ดีจากสิ่งที่ปรากฏออกมานี้ล่าสุดนะครับทางชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมโดยคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้เริ่มปฏิบัติการในการตรวจสอบแล้วนะครับพร้อมกับมีการระบุด้วยนะครับว่าต่อจากนี้ไปจะแฉหรือว่าถอดหน้ากากลวงโลกของร่างทรง 4G คนนี้ ว่ามีพฤติกรรมลวงโลกแล้วก็หลอกลวงอย่างไรกันบ้างอย่างล่าสุดนะครับเพิ่งมีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยนำเอางบการเงินของบริษัทก่อสร้างที่ร่างทรงคนนี้เคยกล่าวอ้างว่าตนเองนั้นสามารถประกอบธุรกิจจนร่ำรวยมหาศาลเป็นหลัก100 ล้านบาทซึ่งข้อมูลที่คุณอัจฉริยะนำมาเปิดเผยนั้นตัวเลขไม่สอดคล้องนะครับอย่างเช่นเมื่อ3 ปีที่แล้วบริษัทของเขาสามารถทำกำไรได้แค่เพียงหลักหมื่นจนมาถึงเมื่อ2และก็1ปีที่ผ่านมามีกำไรขึ้นไปหลักแสนปลายๆเท่านั้นไม่ใช่100 ล้านบาทแต่ประการใดทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละครับเราจะได้มา สังเคราะห์แล้วก็พูดคุยกับแขกรับเชิญสองท่านว่ามีมุมมองทางความคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรและจะเตือนสติสังคมไทยต่อจากนี้เกี่ยวกับเรื่องในลักษณะแบบนี้ที่มีมาให้เห็นเรื่อยๆเนี่ยอย่างไรกันบ้างนะครับท่านแรกก็คือพระมหาไพวันวรวโนพระนักเทศน์ชื่อดังจากวัดสร้อยทองนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือคุณบีฟักโกตเป็นแอดมินเพจสมาคมต่อต้านสิ่งงมงายตอนนี้ทั้งสองท่านนั่งอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับกราบนมัสการครับ
เจริญพร
สวัสดีครับคุณบีฟักโกตครับ
สวัสดีครับ
ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับอ่ะวันนี้ได้เห็นมุมมองที่แตกต่างกันอย่างแน่นอนถามคุณบีก่อนนะ คือเราต่อต้านสิ่งงมงายเนี่ยพระมานั่งข้างๆเนี่ยกับพระเนี่ยถือว่ากับเรานี่เป็นยังไงทัศนคติ
อ๋อไม่เกี่ยวครับพระก็คือเป็นเรื่องของศาสนาส่วนเรื่องทางเพจที่เน้นก็คือเรื่องของความเชื่อที่เหนือธรรมชาติ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร่างทรงหมอผี
ครับ
พิธีกรรมไสยศาสตร์ที่ ทำให้ที่ผมเรียกว่าหลอกลวงดีกว่า
ครับ
นะครับก็เป็นการตีแผ่เอามาวิจารณ์นะครับแล้วก็แสดงความเห็นในทัศนะที่อีกด้านหนึ่งของความเชื่อว่ามันไม่จริงยังไงนะฮะ
ครับ ครับ ครับครับเรามีศาสนาไหม
นับถือพุทธครับ
นับถือศาสนาพุทธ
ครับ
ไหว้พระ
ไหว้พระครับ
นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิไม่นั่งครับ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ได้ว่างขนาดที่
อ๋อแค่ไม่ว่าง
ต้อง ใช่ใช่
เท่านั้นเองแต่นับถือศาสนาพุทธไหว้ได้พระพุทธรูป
นะ นับถือศาสนาใช่ครับนี่เดี๋ยวก็ไปเวียนเทียนปกติฮะก็ไปทำพิธีตามหลักศาสนาพุทธเป็นศาสนิกชนก็ทำแบบนี้แต่ว่าไม่ผมจะไม่ยึดติดกับเรื่องการทำพิธี แก้กรรมสะเดาะเคราะห์ซึ่งไม่ใช่แนวทางพุทธอยู่แล้วนะฮะ
ถ้าจะพูดอีกในหนึ่งก็เหมือนกับเป็นบีฟักโกตเป็น พุทธที่เป็นไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆนี่แหละ
ใช่ ก็แล้วแต่มุมมองครับบางคนเขาก็มีนับถือพุทธในแบบของเขาผมก็มีแบบของผมซึ่ง
อืม ครับ
ก็ จะไปบอกว่าของผมถูกหรือผิดก็คงไปพูดไม่ได้แต่ว่าก็ว่ากันตาม วินัยตามอะไรหลักการที่มีอยู่นะครับก็คือผมก็จะเชื่อแบบของผม
ครับ อ่ะ ครับครับอ่ะทีนี้กลับมาที่พระมหาไพวันเข้าประเด็นเลยนะครับได้เห็นแล้วใช่ไหมครับร่างทรงแสงสุริยเทพหรือที่หลายคนเรียกว่าร่างทรง 4G เอาหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนการที่มนุษย์ อวดอ้างว่าสามารถเป็นร่างทรงของเทพพยดาต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันได้หรือไม่ได้และยังไงครับ
คือมันไม่มีอยู่แล้ววิธีการเรื่องการ ทรงเจ้าเข้าผีอะไรอย่างเงี้ยในวิธีทางแบบพุทธมันก็ไม่มีละมันไม่มีพูดถึงเลยอ่ะ
ครับ อืม ครับ
คือมันเป็นไปไม่ได้โดยถ้าจะพูดเรื่องของเทพหรือเทวดาในทางพุทธบ้างเนี่ย พระเจ้าท่านเน้นเรื่องของการประกอบกุศลมากกว่าคือพุทธศาสนาอธิบายเรื่อง
อืม
ของเทวดาในลักษณะของคนที่ประกอบกุศล
ครับ
ทำกุศลอย่างไรถึงจะส่งผลให้ได้ไปเกิดเป็นเทวดาอะไรแบบนี้
อืม
คือจะพูดแค่อย่างนี้แต่ไม่พูดเรื่องการทรงเจ้าเข้าผีไม่มี
ไม่มีเลย
คืออย่าพูดแค่เรื่องของการทรงเจ้าเลยแค่พูดถึงเรื่องของวิญญาณในลักษณะที่จะมา ติดตามหลอกหลอนเหมือนที่คนไทยเราเชื่อกันเรื่องของผีในลักษณะที่จะมาเข้าคนนั้นออกคนนี้อะไรแบบนี้พระพุทธเจ้าก็ไม่อธิบายในลักษณะแบบนี้
ได้เห็นคลิปที่ร่างทรงแสงสุริยเทพไปออกในรายการ แล้วก็บอกว่าสามารถเรียกให้โอ้โหเทพเจ้าองค์อะไรก็ตามแต่เนี่ยมาเข้าร่างของตนเองได้ทันทีเนี่ยตอนที่เห็นเนี่ยรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกตลก
ตลก
เพราะว่าอย่างอาตมาเองหรืออย่างคุณบีเองเนี่ยอาตมาได้กับคุณบีเนี่ยได้พูดเรื่องการทรงเจ้าเนี่ยมาหลายครั้งแล้วมาก
อืม
ซึ่งแค่เห็นก็ตลกแล้วอะเพราะว่ามันก็อย่างเดิมอะอย่างที่เห็นอะเป็นการอ้างวิธีการแบบเดิมๆในการที่จะ มาตู่ตัวเองว่ามีองค์มีเทพอะไรแบบนี้แบบนั้นซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยอย่างการอ้างเรื่องจตุคามรามเทพเนี่ยเรื่องจตุคามเนี่ยมันเป็นความเชื่อท้องถิ่นด้วยซ้ำถ้าใครเคยไปพระธาตุที่นครศรีธรรมราช
อืม ครับ อืม ครับ
ก็จะมีองค์จตุคามที่เป็นเทพเฝ้าประตูแต่ที่มาขององค์จตุคามจริงๆเนี่ยมันเป็นการผสมผสานกันระหว่างศาสนาฮินดูกับศาสนาพุทธเพราะว่าองค์จตุคามรามเทพจริงๆเนี่ยในทางฮินดูถือว่าเป็นพระขันธกุมาร
ครับ อืม
ซึ่งเป็นบุตรของพระศิวะอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันเป็นความเชื่อท้องถิ่นแล้วอยู่ดีๆคุณก็มาโมเมมาตู่ตัวเองว่ามีองค์จตุคามรามเทพเนี่ยซึ่งอาตมามองว่ามันตลก
ครับ ครับ มาที่คุณบีในฐานะที่ต่อต้านเรื่องราวในลักษณะนี้มาโดยตลอดแต่วันนี้เราเห็นวิวัฒนาการของการเข้าทรงเนี่ยนะครับไปที่ Facebook ไปที่การไลฟ์สด 4G เนี่ยนะครับมีความเห็นว่าไง
ก็คือตอนแรกก็มีลูกเพจเนี่ยส่งมาให้ดูเราก็เห็นปุ๊บเราก็ว่ามันตลกครับคือพยายามจะแสดงลักษณะออกมา จากที่เห็นเนี่ยก็เป็นปกติที่ผมสังเกตเนี่ยก็คือ จะทำบุคลิกที่ต่างออกไปจากเดิมคือเป็นผู้หญิงทำเสียงผู้ชาย
อืม
เป็น เด็กทำเสียงคนแก่อะไรอย่างเงี้ยก็คือดูแล้วปุ๊บเขาก็เห็นเขาก็คุยกันตามปกติผ่านไลฟ์สด เสร็จแล้วปุ๊บก็มาประทับทรงยกแข้งยกขาทำหน้าแก่อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ทางเพจนี่ก็เห็นเป็นปกติอยู่แล้วก็พยายามทำเป็น2บุคลิกว่าตัวฉันเองเนี่ยต่างออกไปนะ
อืม อืม
ตอนนี้ฉันไม่ปกติแล้วนะ
อืม
ทำแล้วก็จะมีการพูดจาให้ดูก้าวร้าวดูเกรี้ยวกราดจากปกติแล้วในก็จะเนี่ยนี่ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วผมเห็นแล้วมันก็ตลกผมก็เอามาแชร์ว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้
ครับ
มันมีการที่ ประทับทรงผ่าน Facebook แล้วหรออะไรเงี้ยจริงๆเนี่ยก็อยากจะให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับแต่มันอาจจะไม่รู้ไม่เข้าข่ายหรือเปล่าก็คือหลอกลวงหรือเปล่าเข้าข่ายพรบคอมหรือเปล่าในเมื่อเขาพยายามจะบอกตัวเองว่าเขาเป็นเทพมีเทพมาประทับทรงอย่างเงี้ย
อืม อืม
อยากจะให้มันน่าจะมีการปราบปรามบ้างนะเพราะว่าใน Facebook เนี่ยเห็นเนี่ยแพร่หลายละก็จะมีการดูดวงผ่านไลฟ์สด
ครับ อืม
หรืออ้างพิธีกรรมต่างๆผ่านไลฟ์สดแล้วไปก็ลามไปถึงเรื่องของการถูกหลอกเสียเงินโอน บริจาคทรัพย์อย่างนี้มันถูกต้องหรือเปล่าบางทีอยากให้หน่วยงาน เข้ามาดูแลบ้างแบบว่าเพราะมีการเรี่ยไรแน่นอนนะฮะแล้วก็อ้างของเรื่องศาสนาเข้ามาบังหน้าแอบแฝงซึ่ง
ครับ อืมอืม
คนอาจจะบอกว่าไม่อาจจะไม่ผิดอะไรเงี้ยแต่อยากจะให้ดูจริงๆเพราะว่ามันมีเยอะมากแล้วก็มีผู้เสียหายเองก็ไม่กล้าออกมาร้องเรียนเพราะว่าอาจจะเป็นเงินจำนวนไม่มาก199
ครับ
พันหนึ่ง แล้วจะต้องไปแจ้งความแล้วก็อับอายอะไรเงี้ยมันก็ทีก็จะไม่ก็จะเป็นช่องว่างตรงนี้ที่ทำให้
ครับ
เกิดเหตุแบบนี้ผุดขึ้นมาเรื่อยๆมีทั้งดูดวงมีทั้งการรับบริจาคอ้างนู่นอ้างนี่มีเยอะมากครับเดี๋ยวนี้ฮะ
ครับครับเอาสรุปว่าก็คือว่าทั้งสองท่านก็คือพระมหาไพวันแล้วก็คุณบีฟาโกสเนี่ยสรุปตรงกันถูกไหมครับว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยคือการหลอกลวง คือการหลอกลวงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อหลอกลวงแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยคุณบีก็บอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ควรที่จะ แสดงออกถึงความพยายามที่จะดำเนินการอะไรบ้างเพราะว่าณขณะนี้ก็มีกลุ่มบุคคลหรือว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยนะครับแอบอ้างว่าตนเองนั้นมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มีวิชาอาคมต่างๆเพื่อที่จะมาหลอกล่อแล้วก็หลอกลวงเอาเงินจากกระเป๋าของพี่น้องคนไทยนะครับแต่เรื่องราวยังไม่จบเท่านี้เพราะอย่างที่ผมบอกว่าล่าสุดมีการขยับ2ส่วนสำคัญนะครับส่วนแรกก็เกิดมาจากร่างทรงแสงสุริยเทพเองนะครับที่อ้างหรือว่าอวดอ้างหมิ่นเมว่าเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพซะด้วยซ้ำไปนะครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมกำลังถลกหนังแล้วก็แฉ ร่างทรงแสงสุริยเทพอย่างหนักเลยนะครับเดี๋ยวมาตามต่อในเบรกหน้าสักครู่เดียวครับ
ไม่พลาดข่าวสารกับทุกช่องทางติดตาม Bright TV ผ่านโซเชียลมีเดีย www.brighttv.co.th Facebook YouTube Twitter Instagram คนเจอง่ายชื่อเดียวทุกช่องทาง Bright TV 20